ทำไมนานจังอะ คิดว่าอยู่นานแล้วนะ อุ้ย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  อย่าบอกนะมันตามผม
แกไม่รอดแน่
ของจริงมันตามผมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเต็ปออนไลน์สเต็ปคอมแบทสเต็ปทุกอย่างในเกมที่ผมเคยเล่นมา โอ้ โอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละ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  go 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 นี่ผมนอนตรงนี้เลยเนี่ย เอ้ยได้เก็บของมาหรือเปล่าน่ะ รอดเฉย ดีนะมีพี่ล้วนช่วยอยู่ไม่งั้นน่ะไม่รอดอย่างแน่นอน1 นาทีประตูจะเปิดอ้าว งั้นผมก็รอจนเปื่อยดิ อะไร โอ้โอ้ ไม่รอดแล้วพี่โรดเอ้ย ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ย ใครกิ้งอ่ะใครกิ้งอ่ะ เฮ้ยไม่รอดจริงไม่รอดจริงไม่รอดจริงมันมองไม่เห็นเลย มาดิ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  ประตูไม่เปิดประตูไม่เปิด10 วิ10 วิ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมองไม่เห็น โอ้ โอ้